โอ้พี่น้องครับ ฝนกำลังสิตกครับผมสวัสดีครับ พายุฤดูร้อนเข้าได้นี่ มือสงกรานต์พอดีครับนี่ ปลาถูกบ่ผาดจักมือเลยพี่น้อง ได้ซุมือครับผม มึง ล้มบักแห้งเลย มาเช็คมึงกับดักก่อน มีอย่างมาเตะกับดักเขาบ่ อยู่สบายดี มึงล้มครับผมพายุฤดูร้อน ต้องฝ้าวกันครับ เศร้าถืออยู่หลังนี่ เศร้าเศร้า เออ ฝนตกแท้มือแรง ตกผู้โดนหรอกคือ ว่าเป็นยังดอก หนูเขาคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนตก เข้าอีกเมือง หลังเก้านี่ ไปครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าเลยล่ะฝ้าวไปหาใส่เหยื่อ พายุฤดูร้อนครับผม ลมอย่างแห้งเลย เจอกันมื้อเช้าเลยครับฝนตกแท้ สวีดัสสวัสดีครับเช้าอันสดใสครับมื้อนี้วันที่ สิบห้าแล้วพี่น้องวันสุดท้ายแล้วของ เทศกาลสงกรานต์ของไทยเฮาครับผม หลายท่านก็คือสิเต็มที่เต็มกราบกันทุกผู้ทุกคนแหละพี่น้องครับ <laughs> ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มาเอากลับมาลุยกันต่อคือเก่าล่ะบ่มีมือหยุดคือเขาเด้อครับผม หาหนูไปขัว ใส่สงกรานต์อีกจักมื้อ มาลุ้นกันครับผม ฝนตกได้พี่น้องขึ้นนี่ หวาน กูออกแล้วล่ะครับเช้าใส่แล้วไม้นี่ว่าถือก โอ้ ไม้ดีด ฝนตกลิ้นครับบ่ตกแห้งหรอกตกพอลิ้นๆนี่ พอเปียกๆ ไอ้ยะ บ่ถือครับผม ซื่อๆอยู่ จะได้ แนวไปให้พี่น้อง บ่ เอ้ย ซื่อๆอยู่ครับพี่น้องครับ มีหยังเกิดขึ้น หมายนี่ ห้อยเข่าอยู่เรื่องบ่กับบ่ดีด ไปรุ่นในป่าธูปพุ่นละ มองที่เด็ดเฮา หนูบ่อึดอยู่หั่น อ้าหนูไปใส่หนอ คล้ายๆกับห้อยกินอยู่แต่ว่ากลับห้องบ่ดีด เห็นไหม หลังนี้ไหม เดี๋ยวค่อยมาใส่ไหมพี่น้อง โอ้ยกลับดีดยากถือฝน ถือฝนละเปียกครับ เดี๋ยวมาใส่ไหมพี่น้อง ไม้มือหลังพุ่นละ เข่าเฮาเป็นก้อนเลย ถือฝน โอ้ยห้อยเข่ากินอยู่ กับของบดีด หมูหน่อยนะ ไปครับผมไปป่าธูป บ่ได้เลยครับอยู่นี่ใส่อยู่สามมือ บ่ได้จักตัว เงือดคัก มาพี่น้อง ลุยป่าธูปกันต่อ <coughs> ว่ามันสิบหลังพุ่นละ โอ้เนี่ยถืออยู่หลังนี่ละมือแรก มันมีห้อยเข่ามากินอีกเลยครับ มีสองตัวเท่านี้บ่หนูอยู่นี่ เดี๋ยวไม่ได้ขยาว่ากันเด้อพี่น้อง สามมือแล้วไม่ได้ ไปทางอื่นเลย ไปแต่อยู่นี่ บ่ได้หาไม้ โอ้ของกางเกง บ่ได้หาไม้หาหยังเลย คือว่าล่ะครับมันยากแหละเนาะผู้ใดก็ยาก ช่วงเทศกาล ยากน้ำพี่น้ำน้องมา มายาม โอ้บ่คือดอกพี่น้อง คือเก่าอยู่เนาะ กลับห้องไหม กับดักกับของกางเกงได้อยู่เดี๋ยวนี้ หลังนั้นหายจี กลับคือไปอยู่หม่องเก่าเดี๋ยวเด้อ มันติคืออยู่บ่พี่น้อง ไว้มันกัดหญ้าหมู่บ้านนี่ไหม เฮ้ยบุยกลับหายอีหลี กลับหายโอ้ย มีพี่น้องบักยักษ์โอ้ยไอ้ยักษ์ใหญ่ในป่าทูบครับผมนี่ ยาว ยาว ยาวโอ้ยนี่ค้าส่งครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ย โอ้โห มึง มันมาพันอันนี้แล้วก็ไปพันนั่น โอ้โห พี่น้องครับผมมาแล้ว บักตักใจ บักกิโลครับพี่น้องครับ บักกิโลครับผม โอ้โห หนักตึงตึง มึงครับผมกกหาง เนี่ย ห้อยมากัดกินหญ้าอยู่เนี่ย ตัวนี้แหละครับผม ว่าแล้ว ต้องโดน มันต้องโดน โอ้โหบักไงเลยพี่น้องครับ สามมือเลี้ยงเลย ป้าทูบหน่อยๆนี่ โอ้โหใหญ่ครับพี่น้องครับมึง หนักอึ้งตึงครับ <laughs> มันต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้บอกแล้ว ใครเฉยซุ้มมาจากกรุงเทพตัวละสามร้อยวะ ตัวรุ่นนี่ <laughs> ตัวเดียว <laughs> กดราคาจากไรเลยพี่น้องช่วงนี้หายาก เมื่อละโตเนาะ ครัวในร้านเรือกระทะบักง่ายนะครับเนี่ย เออ จะบักแผงเลยครับผม ไม้นี่ บอกเลยพี่น้อง นี่แค่บักแผงครับ ปลาถูก ได้พอโป้มันแล้ว ก็จะเมิดแล้วล่ะผมว่า จอบอยู่หลายมือแล้วไหม นี่ตัวใหญ่เลยครับได้มือละตัวพอเลย ข้างนี้ดีด ดีดแต่ว่าคือบ่มีอย่างครับ หนูซิงตาสวดแท้ ฮ่าฮ่าฮ่า ปลาถูกบ่เคยเห็นแต่ผิดหวังอีหลีอะพี่น้อง พี่กายมัน ดักคักดักแน่อยู่ปลาถูกนี่ มันหกกว่านี่พี่กายนี่ ปีนี้แปน มันแรงครับมันเลย เออบ่มีห้อยขวดไม่แล้วล่ะ เมื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวถามมาอยู่ไหมครับผม ปิดไฟ แต้มเดียวพอแล้ว เหมือนอิลิ บ่เอาเลย พี่น้อง เขาหลังเดียวแหละครับ ไปเมืองผลงานกันชัดๆ เมืองกกหางครับพี่น้องครับ เมืองกกหาง อื้อใหญ่ครับอ้วนแห้งครับผม อาหารมันสมบูรณ์เมืองบักแผง ขนเพิ่นเป็นดอกแผงเลยได้พี่น้อง จังแห้งตัวนี้บอกเลยแปดขีดตรงนี้มันอ้วน มันอ้วนมันหนา มันใหญ่ครับผม ผักกมูครับมือนี้ <laughs> สงกรานต์มือสุดท้าย โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับผม เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจด้วยครับฝากไว้น้ำเนี่ยช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครับผม จังใดก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆช่องนี้ละหาอยู่หากิน แบบอีสานบ้านเฮา ปีใหม่สงกรานต์ก็บ่ได้หยุดน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง จังใดกะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องมีความสุขในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทย เดินทางกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนครับลำลำรวยๆตลอดปีเลยกะตลอดไปครับผู้ใดบ่ได้หยุด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอยู่กะเปิดช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติไว้ มีหลายคลิปอยู่ดอกเป็นพันๆคลิปบ่ละคลิปเฮา <laughs> บ่ได้หยุดช่วงสงกรานต์น้ำเพิ่นเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ไปครับผม บักใหญ่เอาไปหาไข่ซุมมากรุงเทพกัน โอ้โหแจ๋ว